เช้านี้ที่จันทบุรี เรามาดื่มกาแฟพีมด้วยกันนะคะ ภีมคอฟฟี่เหมาะสำหรับดื่มมากที่สุดเลยค่ะ
ภีมคอฟฟี่ เหมาะสำหรับดื่มมากที่สุดนะครับ ไม่รู้จะคิดอะไรไม่กลัวไม่หวั่นคิดแล้วสิบ่ยัน ที่สำคัญทำงานทุกวี่ทุกวันขยันสิบ่ยัน อาหารไทยถูกใจผู้สร้างสรรค์ดื่มกินสิบ่ยัน ภูมิปัญญาคนชอบเติมความฝันสมุนไพรสิบ่ยัน บำรุงกายทั้งธาตุและพลังงานหลับสบายสิบ่ยัน อยากเที่ยวอยากคุยสังสรรค์สุดฟินสิบ่ยัน บ่ใช่บ่เชื่อเป็นจังสั้นหูแจ้งสิบ่ยัน ธุรกิจเครือข่ายมารวยด้วยกันรายได้สิบ่ยัน ภีมคอฟฟี่เหมาะสำหรับดื่มมากที่สุดครับ